สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมเนี่ยค่ะอโกนิมาที่มีชื่อว่าเลกาซี่ค่ะนี่ก็เริ่มจากเลกาซี่ ขาวเนี่ยค่ะเลกาซี่ขาวก็จะมีสีพื้นบนใบเป็นสีขาวนวลๆเนี่ยค่ะแล้วก็ มีเส้นแกนกลางใบและเส้นก้างปลาเนี่ยเป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบคือสีขาวนวลๆเนี่ยค่ะ แต่งแต้มด้วยสีเขียวเนี่ยค่ะลักษณะเป็นปื้นๆเนี่ยค่ะ ระหว่างเส้นก้างปลาเนี่ยค่ะทำให้ใบของเขาอ่ะดูมีสีที่โดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะนี่ก็จะเห็นว่าเขาสวยเนี่ยค่ะสวยแล้วก็มีเลกาซี่เขียวค่ะนี่ เลกาซี่เขียวก็ลักษณะใบก็จะเป็นรูปไข่ปลายใบแหลมเหมือนกันค่ะนี่ก็ โคนใบเขาจะสอบหน่อยนึงแล้วแกน ตรงช่วงกลางใบเนี่ยค่ะก็จะเป็นกว้างๆแล้วก็สอบลงเป็นปลายใบแหลมค่ะนี่เส้นแกนกลางใบและเส้นก้างปลาของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงค่ะนี่ก็อย่างใบที่แก่แล้วก็จะเป็นสีแดงเข้มเลยแหละค่ะนี่ ก็ บนพื้นบนใบของเขาที่เป็นสีเขียวเนี่ย ตัดด้วยสีแดงของเส้น แกนกลางใบและเส้นก้างปลาเนี่ยทำให้สีของเขาโดดเด่นยิ่งขึ้นแล้วก็อย่างลำต้นของเลกาซี่เขียวเนี่ยค่ะก็จะเป็นกาบที่มีสีขาวแกมแดงค่ะนี่และเลื่อ สวยค่ะทำให้ลักษณะต้นของเขาเนี่ยสวยยิ่งขึ้นค่ะนี่ อย่างเลกาซี่ขาวนี่ก็เช่นกันค่ะนี่เส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาของเขาเป็นสีขาวนวลๆเนาะลำต้นของเขาก็เป็นสีขาวเนี่ยค่ะนวลๆใต้ใบนี่ก็เหมือนด้านบนทุกอย่างค่ะเพียงแต่ว่า ส่วนที่เป็นสีเขียวน่ะจะจางกว่าด้านบนค่ะนี่ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะเทียบได้เลยค่ะเนี่ยก็จะจางกว่าด้านบนของใบค่ะสีที่อยู่ด้านใต้ใบค่ะ ส่วนสีเขียวนี่ก็เหมือนกันค่ะนี่ก็จะเป็นลักษณะว่า สีเขียวพื้นบนใบเนี่ยค่ะจะออกเป็นสีเขียวแกมแดงๆค่ะเส้น กลางปลาและเส้น แกนกลางใบเนี่ยก็จะออกสีแดงเห็นชัดเพราะว่า เส้นก้างปลาของเขาที่เขาฝังลง บนพื้นบนใบด้านบนนะคะก็จะมานูนอยู่ด้านล่างเห็นชัดค่ะด้วยสีแดงของเขาเนี่ยค่ะจะเห็นชัดค่ะ นี่ก็มาลักษณะของเลกาซี่แดงค่ะเลกาซี่แดงก็ลักษณะใบของเขาก็เป็นใบรูปไข่เนี่ยค่ะโคนใบสอบปลายใบแหลมระหว่าง กลางใบนี่ก็จะ กว้างหน่อยค่ะนี่ก็จะทำให้ค่อยๆสอบลงแล้วก็ปลายใบแหลมเนี่ยค่ะลักษณะใบของเขาจะเหมือนกันทุกสีอะค่ะเนี่ยก็เส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาของเขาเนี่ยค่ะเป็นสีแดงค่ะนี่ก็แต่งแต้มระหว่างเส้นก้างปลาด้วยสีเขียวที่เป็นปื้นๆเนี่ยค่ะเขียวเข้มเขียวเข้มเขียวอ่อนบ้างเนี่ยค่ะก็ทำให้ สีเขียวที่ สีแดงที่เป็นพื้นบนใบของเขาเนี่ยค่ะ แต่งแต้มด้วยสีเขียวเนี่ยทำให้เด่นยิ่งขึ้นค่ะนี่ก็ลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีขาวขาวจั๊วเลยแหละค่ะสำหรับเลกาซี่แดงเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเขาสวยค่ะ การดูแลของเลกาซี่เนี่ยค่ะ ก็เหมือนอโกนิมาตัวอื่นๆของสวนค่ะ ดูแลไม่ยาก วัสดุของเขาก็เป็นแบบวัสดุโปร่งๆร่วนระบายน้ำได้ดีนี่แหละค่ะ แล้วก็อยู่แสงแดดก็แดดรำไรค่ะ ทางหลังคาของเราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหลังคาใสแต่ละมุงสแลนพรางแสงไว้ด้านบนนะคะ นี่เป็นที่อยู่ของเขาค่ะนี่ บางส่วนก็จะอยู่ในโรงรถ แต่ว่าแสงสว่างก็มีพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่การวัสดุปลูกการให้น้ำค่ะ การให้น้ำการรดน้ำก็อาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งค่ะ นี่ก็เหมือนอโกนิมา ของสวนทั่วๆไป ถ้าวัสดุแห้งจนเกินไปวันไหนอากาศร้อนจัดแล้วก็ลมแรงเนี่ย ก็มาคุยดูวัสดุถ้าแห้งไปก็วันนั้นก็จะลดเพิ่ม ก็เป็นครั้งที่3ของอาทิตย์ละค่ะนี่ ก็จะสวยค่ะนี่ ก็จะเห็นว่าการดูแลของเขาก็ดินโปร่งร่วนระบายน้ำได้ดี ทางด้านศัตรูพืชก็นี่แหละค่ะ พวกหนอน ทุกวันนี้ช่วงนี้ก็เน้นหน่อยค่ะ เดินดูบ่อยๆหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าเขากินคืนเดียวเกลี้ยงค่ะ ถ้าเห็นต้นหนึ่งยังไงก็ต้องหาตัวให้เจอค่ะนี่เขาก็จะถ่ายมูลเอาไว้ให้เห็นนะคะ ก็ จะไปไม่ไกลตรงที่เขากินยอดใบกุดหรือกินใบจนเกลี้ยงแล้วอะค่ะ ไปไม่ไกลเพราะฉะนั้นหาให้เจอค่ะนี่ก็นี่วัสดุปลูกก็เป็นวัสดุปลูกที่ร่วนระบายน้ำได้ดีเนาะทางสวนก็ถ้าไหนที่พอที่เปลี่ยนกระถางอย่างวัสดุเดิมของเขามาก็เป็นกาบมะพร้าวสับเนี่ยเนาะ เราไว้สักพักเราก็จะเปลี่ยนเป็น วัสดุปลูกของทางสวน ทางสวนก็เพื่อง่ายต่อการเปลี่ยนการใช้ เราก็จะพยายามเน้นใช้เหมือนกันนะคะ ทุกตัวเว้นแต่ว่าจะใส่อะไรมากน้อยต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ใบก้ามปูหมัก ผสมกับมะพร้าวสับ แล้วก็เพอร์ไลท์ค่ะ กาบมะพร้าวสับนี่ก็จะเน้นหน่อยนึงค่ะ ว่าต้องแช่เอาน้ำเอาสารแทนนินออก สารที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ มันมีผลกับระบบรากของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะประมาณนี้ ส่วนใบก้ามปูก็เป็นใบก้ามปูเก่า ใบก้ามปูหมักอะค่ะ ที่มันผุมันเปื่อยมันย่อยสลายค่ะ ถ้าเป็นใบก้ามปูที่เพิ่งร่วงลงมานี่ก็จะยังไม่ใช้ เพราะว่าถ้าเอาไปใช้แล้วเจอความชื้น เจอความร้อน เจออะไรแล้วแต่ ในที่เรารดน้ำไปอะค่ะ มันจะเป็นแก๊ส มันจะทำให้ร้อน ให้ร้อนต่อ ระบบรากของไม้ของเราอะค่ะ อาจจะเป็นเชื้อราอาจจะทำให้ไม้เราเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นทางสวนก็จะใช้ใบก้ามปูที่ผ่านการหมักแล้วค่ะ เป็นใบก้ามปูที่หมักแล้วผุแล้วอะค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะนี่สำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆพี่ๆมีความต้องการว่าจะแนะนำอะไรเข้ามา หรือว่าเอ้ยต้นไม้ต้นนี้น้องเรียกชื่อผิดไม้อะไรเงี้ยก็แนะนำเข้ามาได้ค่ะ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยค่ะนี่ทางช่องก็เป็นอุไรสวนไม้มงคลแหละค่ะ ใต้คลิปได้เลยก็จะพยายามตอบค่ะ อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างก็จะตอบค่ะนี่ แล้วก็ทางเพจ Facebook ก็มีอุไรสวนไม้มงคลชื่อเดียวกับช่องเนี่ยค่ะ แล้วก็ทาง Facebook ส่วนตัวก็เป็นพรมผลอุไรสะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ พรมผลก็ PROMPHOL อุไรก็ URAI ค่ะ แล้วก็ทางสวนก็เพิ่มช่องทางในการติดต่อให้ @ID Line ค่ะ B ตัวใหญ่ แล้วก็ตามด้วยตัวเล็ก OND 2505 สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ